คนที่เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังชื่อว่ากิตติ เราเป็นเพื่อนร่วมงานที่เคยนั่งข้างกันอยู่หลายเดือน กิตติเป็นคนเรียบร้อย พูดน้อย และที่สำคัญคือเขาเป็นคนมีตรรกะสูงมาก ไม่ใช่สายที่เชื่อเรื่องลี้ลับเลยแม้แต่นิดเดียว วันที่เขาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง ไม่ใช่ตอนกลางคืน ไม่ใช่เวลาพักผ่อน แต่เป็นบ่ายวันหนึ่งขณะที่เรากำลังนั่งรอไฟล์งานจากลูกค้า กิตติหันมาหาผมดื้อๆ เหมือนจะคุยเรื่องงาน แต่โทนเสียงของเขาเบากว่าปกติ มึงเชื่อไหม ว่าบางโรงแรม ต่อให้สะอาดแค่ไหน ก็ไม่ควรมีใครเข้าไปนอน ตอนนั้นผมหัวเราะ เพราะคิดว่าเขาคงจะเล่าเรื่องตลกหรือเรื่องงี่เง่าอะไรสักอย่าง แต่กิตติไม่หัวเราะตอบ แววตาของเขาจริงจังจนผมต้องหุบยิ้ม
กิตติเล่าว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่เขาต้องเดินทางไปตรวจไซต์งานที่ต่างจังหวัดคนเดียว เป็นเมืองเล็กๆ ที่ไม่ได้มีตัวเลือกที่พักมากนัก เขาไม่ได้เลือกโรงแรมจากรีวิวในอินเทอร์เน็ต แต่ใช้วิธีถามคนพื้นที่เอา แล้วก็ได้ชื่อโรงแรมแห่งหนึ่งมา เขาบอกว่า โรงแรมไม่ใหม่นะ แต่สะอาดและไม่เคยมีปัญหาอะไร ตอนที่เขาไปเช็คอิน บรรยากาศในโรงแรมเงียบกริบ เงียบจนผิดปกติ พนักงานต้อนรับยื่นกุญแจให้เขาโดยไม่ยอมสบตา เธอพูดสั้นๆ แค่เลขห้อง 317 กิตติบอกว่า ตอนนั้นเขาจำเลขห้องได้แม่นมาก แม่นจนน่าประหลาดใจ ทั้งที่ปกติเขาเป็นคนขี้ลืม ห้องพักอยู่ชั้น 3 ทางเดินยาวเหยียดและมืดสลัว ไฟแต่ละดวงสว่างไม่เท่ากัน กิตติบอกว่า ทันทีที่เขาเปิดประตูเข้าไป สิ่งแรกที่เขาสัมผัสได้ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความรู้สึกที่ว่า มีใครบางคนเคยอยู่ตรงนี้ และเขายังไม่ไปไหน สภาพห้องสะอาดสะอ้าน ผ้าปูเตียงตึงเรียบ ไม่มีร่องรอยการใช้งานใดๆ แต่กิตติกลับไม่กล้านั่งลงบนเตียงทันที เขายืนนิ่งอยู่กลางห้อง เหมือนร่างกายมันมีสัญชาตญาณบางอย่างที่สั่งให้เขาเฝ้าระวัง
คืนแรก กิตตินอนไม่หลับเลย เขาไม่ได้ยินเสียงอะไรผิดปกติ แต่เขารู้สึกเหมือนมีแรงกดอากาศบางอย่างที่ทำให้หายใจลำบาก เหมือนห้องมันแน่นกว่าที่ตาเห็น ประมาณตี 2 กลิ่นนั้นก็เริ่มโชยมา มันไม่ใช่กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนศพในข่าว แต่มันเป็นกลิ่นอับๆ เปรี้ยวๆ เหมือนของสดที่ถูกทิ้งไว้ในที่ปิดตาย กิตติลุกขึ้นไปเช็คทุกอย่าง ทั้งห้องน้ำ ถังขยะ หรือแม้แต่ช่องแอร์ ทุกอย่างปกติดี แต่เขารู้สึกได้ว่า กลิ่นนั้นมันมาจากเตียง
กิตติบอกผมว่า ตอนนั้นเขาไม่คิดจะก้มลงไปดูใต้เตียงเลย เพราะในเชิงตรรกะ มันไม่มีเหตุผลที่เขาต้องทำแบบนั้น เขาเลือกที่จะล้มตัวลงนอนต่อ หันหลังให้เตียง พยายามข่มตาหลับ แล้วเขาก็ได้ยินเสียง
มันไม่ใช่เสียงดัง แต่มันคือเสียงเสียดสีเบาๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังขยับตัวช้าๆ อยู่ใต้ร่างของเขา มันไม่ใช่สัตว์แน่ๆ เพราะมันมีจังหวะ เหมือนคนที่พยายามจะขยับตัว แต่ทำไม่ได้ กิตตินอนนิ่งแข็งทื่อ จนกระทั่งแสงอาทิตย์ส่องเข้ามาในห้อง
เช้าวันต่อมา กลิ่นนั้นรุนแรงขึ้นจนเขาเริ่มมึนหัว กิตติตัดสินใจโทรลงไปที่ฟรอนต์แจ้งพนักงานว่าห้องมีกลิ่นผิดปกติ ปลายสายเงียบไปนานมาก นานจนผิดสังเกต ก่อนจะตอบกลับมาสั้นๆว่า รบกวนรอสักครู่นะคะ ไม่นานนัก ผู้จัดการโรงแรมพร้อมพนักงานก็ขึ้นมาที่ห้อง ทันทีที่ผู้จัดการเปิดประตูเข้าไป เขาหยุดชะงัก สายตาของเขามองไปที่เตียงทันที เหมือนรู้อยู่แล้วว่าต้องมองตรงไหน เขาคุกเข่าลง ก้มดูใต้เตียง แล้วทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบ
ศพถูกซ่อนอยู่ใต้เตียงนั้นจริง ๆ ร่างกายถูกห่อด้วยผ้าห่มของโรงแรม สภาพบอกชัดเจนว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน กิตติบอกผมว่า สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกสยองที่สุด ไม่ใช่การเห็นศพ แต่มันคือความจริงที่ว่า หัวของผมอยู่ห่างจากหัวของศพคนนั้น แค่ความหนาของที่นอนกั้นไว้เท่านั้นเอง
หลังจากนั้นตำรวจก็มา โรงแรมถูกสั่งปิดชั่วคราว กิตติถูกสอบปากคำอยู่หลายครั้ง จนได้ความว่า ศพนั้นคือแขกคนก่อนหน้าที่หายตัวไป เขาเสียชีวิตในห้องนั้น และไม่มีใครรู้ หรืออาจจะไม่มีใครอยากรู้ กิตติเล่าเรื่องจบแล้วมองหน้าผม พูดทิ้งท้ายด้วยเสียงแผ่วเบาว่า ตั้งแต่นั้นมา ผมไม่เคยเอาของไปวางใต้เตียงโรงแรมอีกเลย เพราะผมไม่อยากคิดว่า ถ้าวันหนึ่งมีใครก้มลงไปมอง เขาจะเห็นอะไรที่ไม่ใช่ของของผม
แต่เรื่องยังไม่จบครับ เพราะผมสงสัย ทำไมพนักงานโรงแรม พนักงานทำความสะอาดโรงแรมถึงไม่เจอศพ กิตติเล่าต่อว่า ตอนแรกเขาก็ถามคำถามเดียวกับที่ทุกคนสงสัย เป็นไปได้ยังไงที่โรงแรมยังเปิดให้คนเข้าพัก ทั้งที่มีศพอยู่ใต้เตียง คำตอบไม่ได้มาในวันนั้นหรอกครับ แต่มันค่อยๆเฉลยออกมา ตอนที่เขาถูกเรียกไปให้ปากคำหลายครั้ง จนเขาแอบได้ยินเจ้าหน้าที่คุยกัน โดยที่ไม่มีใครตั้งใจให้เขาได้ยิน
เตียงในห้อง 317 ไม่เหมือนห้องอื่น โรงแรมนี้มันเก่ามาก เตียงแต่ละห้องเลยไม่ใช่แบบเดียวกันทั้งหมด ห้อง 317 เป็นเตียงไม้ฐานทึบ ไม่ใช่เตียงขาโปร่งแบบโรงแรมสมัยใหม่ ฐานเตียงมันเป็นกล่องไม้ติดพื้น มีช่องว่างจากพื้นขึ้นมาแค่ไม่กี่เซนติเมตรเท่านั้น
ในที่มืด ถ้ามองจากด้านนอก มันจะดูเหมือนว่าไม่มีพื้นที่ใต้เตียง พนักงานทำความสะอาดเลยไม่เคยก้มดู เพราะตามสายตาที่เห็น มันดูเหมือนดูไปก็ไม่เห็นอะไร และที่สำคัญคือ เตียงหนักๆ แบบนี้ไม่เคยถูกขยับเลยเวลาทำความสะอาด กิตติเพิ่งมารู้ความจริงที่น่าตกใจอีกอย่าง ตอนตำรวจสอบสวนผู้จัดการ คือโรงแรมนี้ไม่ได้เปลี่ยนผ้าปูเตียงทุกวัน ด้วยความเป็นโรงแรมเล็ก แขกน้อย พนักงานก็น้อย ถ้าห้องไม่มีแขกใหม่ หรือถ้าแขกคนเดิมพักต่อ พนักงานจะไม่รื้อเตียงครับ เขาแค่จะเก็บขยะ เปลี่ยนผ้าเช็ดตัว แล้วก็จัดผ้าปูด้านบนให้ดูเรียบกริบเท่านั้น ศพถูกซ่อนเอาไว้ตั้งแต่ก่อนแขกคนก่อนหน้าจะเช็คเอาท์ พอแขกคนนั้นออกไป พนักงานก็แค่เข้ามาจัดระเบียบผ้าผิว ไม่มีใครรื้อเตียง ไม่มีใครก้มดู และไม่มีใครคิดว่าจำเป็นต้องดู
เรื่องต่อมาคือเรื่องกลิ่น กิตติบอกว่านี่คือเหตุผลที่น่ากลัวที่สุด โรงแรมเก่าๆ แบบนี้มันมีกลิ่นอับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ ทั้งกลิ่นไม้เก่า กลิ่นพรม กลิ่นความชื้น ช่วงแรกๆ ที่กลิ่นศพยังไม่รุนแรง มันเลยถูกกลบไปกับกลิ่นเดิมของโรงแรมจนแยกไม่ออก พนักงานน่ะเขาชินกลิ่นพวกนี้อยู่แล้ว ส่วนแขกที่มาพักสั้นๆ ก็อยู่ไม่นานพอที่จะเอะใจ พอมีใครเริ่มบ่นคำอธิบายมันก็ง่ายมาก ท่อมันเก่าครับ แอร์มันชื้น หรือฝนตกนะครับ อากาศเลยอับ ไม่มีใครคิดถึงคำว่าศพ เพราะลึกๆ แล้วไม่มีใครอยากจะคิดถึงมัน
และเหตุผลสุดท้าย ไม่มีใครอยากยุ่ง กิตติบอกว่านี่คือสิ่งที่เขาได้ยินแล้วรู้สึกไม่สบายใจที่สุด เพราะโรงแรมนี้เคยมีเรื่องมาก่อน ทั้งเรื่องแขกหาย เรื่องทะเลาะวิวาท จนตำรวจต้องเข้ามาวุ่นวายอยู่บ่อยๆ ทุกครั้งที่มีอะไรผิดปกติ ผู้จัดการจะเลือกวิธีที่ง่ายและเร็วที่สุด คือการทำให้เรื่องเงียบ ไม่ถามมาก ไม่ตรวจลึก ไม่เปิดในสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องเปิด เพราะในโลกของธุรกิจแบบนี้ บางทีการไม่รู้ มันก็ปลอดภัยกว่าการรู้จริงๆ กิตติหันมาพูดกับผมตอนเล่าถึงตรงนี้ว่า มึงรู้ไหม กูไม่ได้โกรธพนักงานทำความสะอาดเลยนะ เพราะถ้าเป็นกู กูก็อาจจะไม่ก้มดูเหมือนกัน เขาหยุดไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดต่อด้วยเสียงสั่นๆ แต่มึงรู้ไหม ว่าอะไรน่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ศพหรอก แต่มันคือความจริงที่ว่า ศพหนึ่งศพ สามารถนอนเน่าอยู่ตรงนั้นได้นานหลายวัน เพียงเพราะทุกคนเลือกที่จะไม่มองเห็นมันต่างหาก
หลังจากเรื่องนั้น โรงแรมก็ปิดตัวลงถาวร ไม่มีข่าวใหญ่โต ไม่มีชื่อโรงแรมปรากฏในสื่อ เหมือนมันไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงบนโลกนี้ แต่กิตติบอกผมว่า ทุกวันนี้เวลาเขาไปพักที่ไหน สิ่งแรกที่เขาทำไม่ใช่การเปิดทีวี ไม่ใช่การวางกระเป๋า แต่เขามักจะคุกเข่าลง แล้วก้มมองไปใต้เตียงเงียบๆ เหมือนเป็นการไปทักทาย และขอโทษใครบางคนที่เขาไม่รู้จักครับ
ตอนนี้ผมจะเล่าในส่วนที่กิตติเองก็ลังเลที่สุดที่จะพูดครับ เพราะส่วนนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาเห็นด้วยตาตัวเอง แต่มันเป็นสิ่งที่ตำรวจเล่าให้เขาฟัง และเป็นสิ่งที่เขาเอามาปะติดปะต่อเองทีหลัง กิตติบอกกับผมด้วยสีหน้าที่ซีดเพือดว่า กูไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจริงแค่ไหน แต่ถ้ากูคิดผิด กูก็ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องจริง
คืนสุดท้ายของชายคนนั้นก่อนที่กิตติจะเข้าพัก เขาเป็นผู้ชายที่เดินทางมาคนเดียว เช็คอินตอนเย็น มีสัมภาระติดตัวไม่มากนัก และไม่มีพนักงานคนไหนจำหน้าเขาได้แม่น เพราะเขาไม่ได้พูดคุยกับใครนานพอ เขาแค่รับกุญแจ แล้วเดินหายเข้าไปในห้อง 317 คืนนั้นไม่มีเสียงทะเลาะวิวาท ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ และไม่มีการแจ้งเหตุผิดปกติใดๆ สิ่งเดียวที่ตำรวจสันนิษฐานได้จากสภาพการคือ เขาไม่ได้เสียชีวิตทันที ร่องรอยในห้องบอกว่า เขาพยายามขยับตัว พยายามเอื้อมมือ พยายามไขว่คว้าหาอากาศหายใจ ในพื้นที่ที่มันไม่ควรจะมีอากาศเหลืออยู่ แต่ทั้งหมดนั้นมันเกิดขึ้นอย่างเงียบเชียบ เงียบพอที่จะไม่ปลุกห้องข้างๆ และเงียบพอที่จะไม่ทำให้พนักงานกระดิกสงสัย
กิตติเล่าว่าตำรวจอธิบายตำแหน่งศพให้เขาฟังเหมือนกำลังอธิบายแผนผังห้อง ร่างนั้นถูกดันเข้าไปลึกมาก ลึกกว่าที่คนทั่วไปจะคิดว่าพื้นที่ใต้เตียงมันจะไปถึงได้ หัวของเขาหันเข้าด้านในผนัง เท้าอยู่ใกล้ขอบเตียง แต่ท่าทางของศพไม่ใช่ท่านอนปกติครับ แต่มันเป็นท่าของคนที่พยายามหดตัว เหมือนคนที่รู้ตัวว่า ถ้าเขาไม่ทำให้ตัวเองเล็กลง เขาก็จะไม่มีที่ว่างพอให้หายใจได้อีกต่อไป
คืนสุดท้ายนั้น ขณะที่ร่างใต้เตียงกำลังดิ้นรน พนักงานกะดึกก็นั่งดูทีวีอยู่ที่เคาน์เตอร์ เสียงแอร์เก่าๆ เสียงคอมเพรสเซอร์ตู้เย็น เสียงลิฟต์ที่เลื่อนขึ้นลงเองตามวงจรของมัน ทุกเสียงรอบข้างมันดังพอ ดังพอที่จะกลบเสียงแผ่วเบาจากชั้น3ไม่มีใครได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ เพราะบางทีคนที่กำลังจะตาย เขาอาจจะไม่มีแรงเหลือพอจะเปล่งเสียงร้องออกมา ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงไป ตำรวจบอกว่าในช่วงเวลาสุดท้าย ร่างนั้นน่าจะขยับตัวน้อยลงเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะเขายอมแพ้ แต่เพราะร่างกายมันไม่อนุญาตให้ขยับได้อีกแล้ว เล็บมีรอยถลอกเพียงเล็กน้อย ไม่ได้ลึก ไม่ได้แรง เหมือนร่องรอยของคนที่รู้ดีว่า ต่อให้ทำไปก็ไม่มีใครเห็น
เช้าวันถัดมา พนักงานทำความสะอาดเข้าห้องตามปกติ เธอเปิดม่าน จัดเตียง เปลี่ยนผ้าเช็ดตัว แต่เตียงหนักๆนั้นไม่ถูกขยับ ไม่มีใครก้มลงไปมอง และกลิ่นก็ยังไม่แรงพอจะเป็นสิ่งผิดปกติ ศพคนนั้นจึงยังอยู่ตรงนั้น กลายเป็นส่วนหนึ่งของห้องพักที่ไม่มีใครรู้ว่ามีตัวตนอยู่
สิ่งที่หลอกหลอนกิติที่สุด ไม่ใช่ภาพศพที่เขาเห็นตอนตำรวจดึงออกมา แต่มันคือความคิดหนึ่งที่วนเวียนอยู่ในหัวเขาตลอดเวลา กิติพูดกับผมเบาๆว่า มึงรู้ไหม กูไม่รู้เลยว่า ในช่วงลมหายใจสุดท้าย เขาได้ยินเสียงอะไรบ้าง เสียงคนเดินผ่านหน้าห้อง เสียงลิฟต์ หรือเสียงของโรงแรมที่ยังใช้ชีวิตกันตามปกติ ทั้งที่เขากำลังจะหายไปจากโลกนี้ กิตินิ่งไปพักใหญ่ แล้วทิ้งท้ายด้วยประโยคที่ทำให้ผมจำไม่เคยลืม และที่กูไม่รู้ที่สุดคือ คืนที่กูนอนอยู่บนเตียงนั้น เสียงเสียดสีที่กูได้ยินใต้เตียง มันเป็นแค่เสียงของร่างที่ขยับตามแรงโน้มถ่วง หรือมันเป็นเสียงของใครบางคน ที่ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายไปแล้วกันแน่
กิตติบอกผมว่า ในสำนวนการสอบสวนตำรวจไม่ได้ใช้คำว่า ฆาตกรรมอำมหิต หรืออะไรที่ฟังดูรุนแรงแบบนั้นเลยครับ แต่เขาใช้คำนิยามที่ฟังแล้วรู้สึกเย็นยะเยือกไปถึงกระดูกว่า การขาดอากาศหายใจจากการถูกกักในพื้นที่แคบ ก่อนที่เขาจะตาย ชายคนนั้นไม่ได้ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตทันทีครับ ไม่มีบาดแผลฉกรรจ์ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ดิ้นรนภายในห้องพัก แต่มีร่องรอยบางอย่างที่บ่งบอกว่าเขาถูกทำให้หมดสติไปชั่วคราว อาจจะการถูกกระแทก หรือสารบางอย่างที่ไม่ทิ้งร่องรอยชัดเจน ซึ่งตำรวจเองก็ยังฟันธงไม่ได้ เพราะที่ชั้น 3 ไม่มีกล้องวงจรปิด และไม่มีพยานคนไหนเห็นเขาอีกเลย หลังจากเดินเข้าห้องพักไป
ใต้เตียงไม่ใช่ที่ที่คนปกติจะเข้าไปเองครับ สิ่งหนึ่งที่ตำรวจยืนยันกับกิติอย่างหนักแน่นคือ ไม่มีทางที่ผู้ตายจะคลานเข้าไปใต้เตียงนั้นด้วยตัวเอง ทั้งตำแหน่งของศพ ท่าทางของร่างกาย และรอยกดทับบนผิวหนัง ทุกอย่างบอกชัดว่า เขาถูกดันเข้าไปในขณะที่ยังไม่รู้สึกตัวเต็มที่ คุณลองนึกภาพตามนะครับ เตียงไม้ฐานทึบที่ปิดตายเกือบทุกด้าน ช่องว่างให้อากาศไหลผ่านมีน้อยมาก จนแทบไม่มีอากาศถ่ายเท มันไม่ใช่ที่ที่ร่างกายมนุษย์จะทนอยู่ได้นานๆเลย
และการตายไม่ได้เกิดขึ้นทันที กิตติบอกว่านี่คือประโยคที่เขาไม่อยากได้ยินที่สุดในชีวิต ผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ หลังจากถูกซ่อนไปใต้เตียงนั้นแล้วช่วงหนึ่ง
อากาศใต้เตียงมันไม่ได้หมดไปในทันทีครับ แต่มันค่อยๆ ลดลงช้าๆ ช้าพอที่จะทำให้ร่างกายที่เริ่มได้สติ รับรู้ว่าตัวเองกำลังหายใจไม่ออก การขยับตัวเพียงเล็กน้อย การพยายามหดแขนขา หรือรอยถลอกที่เล็บ ทั้งหมดนั้นคือปฏิกิริยาตามธรรมชาติของคนที่ร่างกายกำลังพยายามเอาตัวรอด มันไม่ใช่การต่อสู้ครับ แต่มันคือการดิ้นรนที่เงียบเชียบที่สุด กิตติเคยถามตำรวจด้วยความสงสัยว่า แล้วเขาไม่ร้องเหรอครับ เขาไม่ตะโกนขอความช่วยเหลือเลยเหรอ คำตอบที่เขาได้รับกลับมาคือ ภายใต้ฐานเตียงที่ทึบและหนักขนาดนั้น เสียงแทบจะเดินทางออกมาข้างนอกไม่ได้เลย และที่สำคัญ คนที่กำลังขาดอากาศหายใจ มักจะไม่มีแรงเหลือพอที่จะเปล่งเสียงตะโกนดัง ๆ ได้ เสียงที่เกิดขึ้น ถ้าจะมี มันจะเป็นเพียงแค่เสียงเสียดสีเบาๆ เสียงขยับตัวช้าๆ เหมือนคนพลิกตัวไปมา เสียงแบบที่ไม่มีใครจะเฉลียวใจเลยว่า นั่นคือเสียงของคนที่กำลังขอต่อลมหายใจสุดท้าย
เวลาสุดท้ายของชีวิตเกิดขึ้นก่อนเช้าวันถัดมาไม่นาน เขาไม่ได้ตายเพราะความเจ็บปวดเฉียบพลัน แต่ร่างกายค่อยๆ ชัตดาวน์ตัวเองลงเมื่อปริมาณออกซิเจนไม่เพียงพอ แพทย์ระบุว่าเขาน่าจะหมดสติไปก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะหมดลงจริงๆ ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลเดียวที่ตำรวจพูดกับกิตติว่า ถือว่าเขาโชคดีที่สุดแล้วในสถานการณ์แบบนั้น คำว่า โชคดี สำหรับกิตติแล้ว มันเป็นคำที่ฟังดูโหดร้าย และไม่เข้ากับสถานการณ์นี้เลยสักนิดเดียว หลังจากที่กิตติรู้ความจริงทั้งหมด เขานั่งเงียบไปนานมาก ก่อนจะพูดกับผมด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า มึงรู้ไหม ถ้าเขาตายทันที กูอาจจะไม่คิดมากขนาดนี้ เขากลืนน้ำลายอึกใหญ่ เหมือนพยายามสะกดอารมณ์แล้วพูดต่อ แต่มันมีช่วงเวลาหนึ่ง ช่วงเวลาที่เขายังอยู่ตรงนั้น เขายังหายใจอยู่ใต้ร่างของกู และเขายังรอ รอให้ใครสักคนรู้ว่าเขาติดอยู่ตรงนั้น แล้วกิตติก็พูดประโยคสุดท้าย ที่ทำให้ผมไม่เคยกล้ามองเตียงโรงแรมในแบบเดิมได้อีกเลย กูคิดว่าสิ่งที่ฆ่าเขาจริงๆ ไม่ใช่แค่คนที่ดันเขาเข้าไปหรอก แต่มันคือความเงียบและความเคยชินของทุกคนในที่แห่งนั้นต่างหาก
ผมถามกิตติด้วยความสงสัยว่า แล้วสรุปว่าใครเป็นคนทำ ใครคือฆาตกร กิตติบอกว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่เขาไม่อยากรู้คำตอบมากที่สุด แต่สุดท้ายตำรวจก็บอกความจริงกับเขาอยู่ดี คนร้ายคือใคร กิตติเล่าว่าคดีนี้ไม่มีชื่อฆาตกรปรากฏในข่าว ไม่มีภาพใครถูกใส่กุญแจมือ และไม่มีการแถลงข่าวใหญ่โต เพราะในทางกฎหมาย มันไม่ใช่คดีฆาตกรรมแบบที่คนทั่วไปคาดหวัง
ใครคือคนสุดท้ายที่เห็นผู้ตายมีชีวิต
ตำรวจไล่เช็คกล้องวงจรปิดทั้งหมด ตั้งแต่ทางเข้าโรงแรม โถงลิฟต์ ไปจนถึงทางเดินชั้นล่าง ผู้ตายเช็คอินตอนเย็นและขึ้นลิฟต์ไปคนเดียว กล้องตัวสุดท้ายจับภาพเขาได้ที่หน้าลิฟต์ชั้น 3 หลังจากนั้นก็ไม่มีภาพของเขาปรากฏอีกเลย แต่มีภาพหนึ่งที่กิติบอกว่าตำรวจหยุดดูซ้ำหลายครั้งมาก คือภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่ขึ้นลิฟต์ตามไปหลังจากผู้ตายขึ้นไปได้ไม่ถึง 10 นาที เขาไม่ได้ถือกระเป๋าเดินทาง ไม่ได้มาเช็คอิน และไม่ได้มาพักค้างคืน แต่เขาเป็นพนักงานของโรงแรม
เขาไม่ใช่พนักงานต้อนรับ ไม่ใช่แม่บ้าน แต่เป็นพนักงานที่ไม่มีใครจำเป็นต้องจำหน้า เขาคือพนักงานซ่อมบำรุง เหตุผลที่ไม่มีใครสงสัยเลยก็คือ พนักงานคนนี้มีสิทธิ์ขึ้นไปได้ทุกชั้น และเข้าได้ทุกห้อง ถ้ามีคนเห็นเขาเดินไปมา ก็คงไม่มีใครคิดว่าแปลก กุญแจสำรองทุกห้องอยู่กับเขา และที่สำคัญที่สุดคือ เขารู้ดีว่าห้องไหนไม่มีกล้องวงจรปิด ห้องไหนไม่มีแขกพักต่อ และห้องไหนที่ใช้เตียงฐานทึบ
สิ่งที่ตำรวจพอจะสรุปได้คือ ไม่มีหลักฐานว่ามีการวางแผนล่วงหน้า ไม่มีการลักทรัพย์ เพราะไม่มีของมีค่าของผู้ตายหายไปเลยแม้แต่ชิ้นเดียว มันเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดจากการทะเลาะหรือความขัดแย้งบางอย่างที่เกิดขึ้นกระทันหันในห้องพัก ผู้ตายอาจจะรู้จักเขามาก่อน หรืออาจจะแค่เปิดประตูให้พนักงานคนนี้ เพราะคิดว่าเขามีธุระเกี่ยวกับห้องพัก สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นตำรวจไม่สามารถพิสูจน์ได้ทั้งหมด รู้เพียงแค่ว่าผู้ตายหมดสติ และถูกดันเข้าไปซ่อนไว้ใต้เตียง ที่ไม่มีใครคิดจะก้มมอง
แล้วทำไมศพถึงไม่ถูกเอาออกไป นี่คือจุดที่ทำให้คดีนี้ไปต่อไม่ได้ พนักงานซ่อมบำรุงคนนั้น ยื่นใบลาออกในอีก2 วันต่อมา หลังจากที่ศพถูกพบ เขาไม่ได้หนีอย่างกระโชกโฮกฮาก เขาแค่หายไปเฉยๆ เหมือนคนที่รู้ว่าถ้าอยู่ต่อ จะมีคำถามที่เขาตอบไม่ได้ หลักฐานไม่เพียงพอ ไม่มีพยานบุคคล และไม่มีภาพในจุดอับอย่างห้องพัก คดีนี้จึงถูกสรุปไปในทางที่น่าหดหู่ที่สุดคือ เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ โดยไม่สามารถระบุผู้กระทำผิดได้
กิตติบอกผมว่า หลังจากที่เขารู้ว่าใครน่าจะเป็นคนทำ เขาไม่ได้รู้สึกโกรธแค้น ไม่ได้ตะโกนด่าทอ เขาแค่เงียบไปนานมาก นานจนผมได้ยินเสียงลมหายใจของเขา กิตติพูดขึ้นมาว่า มึงรู้ไหม มันน่ากลัวตรงที่คนร้ายไม่ใช่คนแปลกหน้าที่ไหนเลย แต่เป็นคนที่เราจะยอมเปิดประตูห้องให้เขาเข้ามาได้ง่าย ๆ โดยไม่คิดอะไรเลยต่างหาก เขามองหน้าผม แล้วพูดทิ้งท้ายด้วยเสียงที่แผ่วเบาจนน่าขนลุก และถ้ากูเดินทางมาถึงโรงแรมนั้นก่อนหน้านั้น แค่เพียงวันเดียว คนที่นอนอยู่ใต้เตียงนั้น อาจจะเป็นกูแทนก็ได้
กิตติบอกผมว่าฆาตกรคนนี้ไม่ใช่คนแปลกหน้า ไม่ใช่คนหลงทาง และไม่ใช่แขกของโรงแรม เขาชื่อประสิทธิ์ และตำแหน่งอย่างไม่เป็นทางการของเขาคือ ช่างซ่อมบำรุงประจำโรงแรมครับ
ประสิทธิ์ทำงานที่โรงแรมนี้มานานกว่า 10 ปี นานกว่าผู้จัดการ นานกว่าพนักงานต้อนรับทุกคนที่ยังอยู่ เขารู้จักโรงแรมนี้ทุกซอกทุกมุม รู้ว่าห้องไหนกุญแจฝืด ห้องไหนไม่มีแขกพักต่อ ห้องไหนที่กล้องวงจรปิดเสีย และที่สำคัญที่สุด เขารู้ว่าห้องไหนที่ไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่ง และห้อง 317 คือหนึ่งในห้องเหล่านั้น
ความสัมพันธ์ระหว่างประสิทธิ์กับผู้ตาย มันไม่ได้เริ่มจากการสุ่มเลือกครับ ผู้ตายเคยพักที่นี่มาก่อน และเคยมีปัญหากับประสิทธิ์มาก่อนหน้า ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรหรอกครับ มันคือเรื่องเงิน ผู้ตายเคยร้องเรียนว่าประสิทธิ์พยายามเรียกเก็บเงินค่าซ่อมเพิ่มเติม ทั้งที่เป็นความผิดพลาดของทางโรงแรมเอง และผู้ตายเคยขู่ไว้ว่าจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับผู้จัดการและบริษัทแม่ เรื่องที่ดูเหมือนเล็กน้อยสำหรับแขก แต่สำหรับคนที่อยู่กับความเงียบและความจนมาตลอดชีวิตอย่างประสิทธิ์ มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยครับ ในคืนที่เกิดเหตุ ประสิทธิ์ขึ้นไปที่ห้อง 317 โดยใช้ข้ออ้างเดิมๆ คือ มาตรวจแอร์ ผู้ตายยอมเปิดประตูให้โดยไม่ระแวง เพราะเขาจำหน้าได้ เขาเคยคุยและเชื่อสนิทใจว่าคนคนนี้คือพนักงานโรงแรม การทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นอย่างเงียบเชียบในห้องพักนั้น มีการผลัก มีการล้มลง และจังหวะหนึ่ง หัวของผู้ตายกระแทกเข้ากับขอบเตียงอย่างแรงจนหมดสติไป
ตรงนี้เองที่กิตติบอกว่าตำรวจใช้คำนิยามว่าการตัดสินใจในภาวะตื่นตระหนก ประสิทธิ์คิดว่าชายคนนั้นตายแล้ว หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือใกล้จะตาย เขาไม่ได้โทรเรียกรถพยาบาล ไม่คิดจะแจ้งใคร แต่เขากลับเลือกวิธีที่เร็วที่สุดและเลวร้ายที่สุด นั่นคือการซ่อนร่างไว้ใต้เตียง เขารู้ว่าเตียงฐานทึบไม่มีใครรื้อ ไม่มีใครก้มดู และกลิ่นอับของโรงแรมจะช่วยอำพรางกลิ่นศพให้กลายเป็นเรื่องปกติ เขาคิดว่าเรื่องนี้จะเงียบหายไป เหมือนกับหลายๆ เรื่องในโรงแรมนี้ที่เคยเงียบหายไปก่อนหน้านี้
แต่จุดที่ประสิทธิ์คิดผิดถนัดมีเพียงเรื่องเดียว คือ ผู้ตายยังไม่ตาย ประสิทธิ์ไม่รู้เลยว่าอากาศใต้ฐานเตียงแคบๆ นั้นมันจะหมดลงช้าขนาดนั้น เขาไม่รู้ว่าร่างกายของมนุษย์จะดิ้นรนเพื่อมีชีวิตรอดได้ยาวนานเพียงใด และเขาไม่รู้เลยว่า ความผิดพลาดในคืนเดียวจะฝังรากลึกลงในที่ที่เขาเดินผ่านอยู่ทุกวี่ทุกวัน
หลังจากพบศพ ประสิทธิ์ถูกเรียกไปสอบปากคำ แต่เพราะไม่มีรอยนิ้วมือในจุดสำคัญ ไม่มีพยาน และไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด หลักฐานจึงไม่เพียงพอจะมัดตัวเขา
2 วันหลังจากนั้น เขาก็ยื่นใบลาออกแล้วหายตัวไปเฉยๆ ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน และไม่มีใครคิดจะตามต่อ เพราะทางโรงแรมเองก็อยากให้เรื่องนี้ถูกฝังลืมไปพร้อมกับพนักงานคนนั้น
กิตติเล่าเรื่องนี้จบ แล้วหันมามองหน้าผม พูดประโยคหนึ่งที่ผมยังจำได้ขึ้นใจ มึงรู้ไหม คนที่ฆ่าเขาไม่ใช่แค่ประสิทธิ์คนเดียวหรอก ผมถามกิตติว่าเขาหมายถึงอะไร กิตติตอบกลับมาสั้นๆว่า มันคือระบบ ระบบที่ปล่อยให้คนคนหนึ่งเลือกความเงียบ แทนการช่วยชีวิตอีกคน และทุกอย่างในสังคมก็ยังเดินหน้าต่อไปได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
และนี่คือเหตุผลที่กิตติเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังครับ ไม่ใช่เพื่อให้เรากลัวผี ไม่ใช่เพื่อให้ระแวงโรงแรม แต่เขาอยากให้มีใครสักคนจำได้ว่า ภายใต้เตียงหนึ่งเตียง อาจเคยมีมนุษย์คนหนึ่ง ที่ไม่มีโอกาสได้เล่าเรื่องของตัวเองอีกต่อไป เรื่องนี้จบลงแค่นี้ครับ ไม่มีผีออกมาทวงแค้น ไม่มีคำสาป และไม่มีเสียงหวีดร้องในตอนจบ มีความจริงเพียงอย่างเดียวที่เหลือทิ้งไว้ คือบางคนตายไม่ใช่เพราะไม่มีใครช่วย แต่เป็นเพราะไม่มีใครเลือกจะช่วยต่างหาก และนั่นก็น่ากลัวกว่าผีทุกตัวที่เราเคยได้ยินมาเสียอีก
เรื่องทั้งหมดที่คุณเพิ่งฟังจบไป ผมไม่ได้เป็นคนเจอเองหรอกครับ ผมเป็นเพียงคนคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ฟังเรื่องนี้จากปากของคนที่อยู่ตรงนั้นจริงๆ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของเรื่องนี้ ไม่ใช่ศพ ไม่ใช่โรงแรม และไม่ใช่ฆาตกร แต่มันคือความจริงที่ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพียงเพราะมันเงียบพอ และไม่มีใครตั้งคำถามกับมันมากพอ ศพคนหนึ่งสามารถนอนอยู่ใต้เตียงโรงแรมได้นานหลายวัน เพียงเพราะทุกคนเลือกที่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้จบไป โดยไม่ยอมมองให้ลึกไปกว่าสิ่งที่เห็นตรงหน้า และบางทีสิ่งที่กำลังหลอกหลอนเราอยู่ตอนนี้ อาจไม่ใช่เสียงลึกลับในความมืด แต่มันคือความคิดที่ว่า ถ้าเราคือคนที่อยู่ใกล้ความจริงที่สุดในตอนนั้น เราจะเลือกรับรู้ หรือจะเลือกเพิกเฉยเหมือนกับคนอื่นๆ กันแน่ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องนี้จนจบนะครับ และคืนนี้ ถ้าคุณต้องเข้าพักในที่ที่ไม่คุ้นเคย อย่าลืมก้มมองที่ใต้เตียงดูสักครั้งนะครับ ไม่ใช่เพราะอยากให้คุณกลัวผี แต่เพื่อให้คุณแน่ใจว่าจะไม่มีใครถูกลืมทิ้งไว้ตรงนั้นอีกต่อไป